สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้ป้าหลนขอเวลามาตัดด้ามไม้กวาดก่อนเด้อ <laughs> ตัดด้ามไม้กวาดจักหน่อยก่อนค่ะ ด้ามเบิดแล้ว <laughs> มาตัดในป่าในดง ซอกเอาเขาตัดเอาเบิด บ่ค่อยมีเลย ซอกเอาขี้เก่าเขา ส่องสุดูสังลัง ต้องเรียกต้องหาเอา อันงามๆ อันใดก็ว่างาม อีตัดเขาแล้วก็บ่เป็นตา บ่งาม สิ่งเบิ่งงามจังไปมอเขาแล้วก็ คือมันใหญ่โพดอ่ะ กว่าอีได้แต่ละด้าม ยากอยู่เด้อค่ะ มาตัดด้ามไม้กวาดก็ได้ หน้าฝนนี้เอามาปลูกไว้ในสวนตัวเองได้หลายก่อน ลองเอาไปปลูกเบิ่งแล้วมันขึ้นดี อีได้ปลูกไว้ใช้ยาม 2-3 ปีข้างหน้า เฮาหาในป่าในดงบ่ได้ แล้วก็อีได้ใช้ของตัวเอง อีได้ไปตัดเอาในไฮ่ในสวนเจ้าของ บ่ต้องได้ไปหาเอาในป่า <laughs> ลำงามงามเด้อค่ะเด้อ เนี่ยกำลังงามดีให้ เอาไปแล้วก็ไปตัด เป็นด้ามเป็นด้าม แล้วก็ตากแดดไว้ให้แห้งก่อนพู้นแนวค่ะ ยังได้เฮ็ด อยู่บ้านก็ยังบ่เบิดดีออก แล้วเอามาไปสำรองไว้เพื่อมันอีแห้ง กว่าอีแห้ง เพราะว่าช่วงนี้นั้นเห็ดหลาย เฮ็ดให้ลูกค้าที่โทรมาติดต่อ ผู้ที่ยังบ่ทันได้ก็คอยรอเวลา รอก่อนเด้อจ้า ป้าหลนกำลังทำทุกวันเนี่ย แต่ว่าต้องทำตามคิวจ้า ให้โทรมาก่อนก็เฮ็ดให้คน ให้ก่อน แต่ปานนั้นคนที่บ่โทรมา มาย่องมาลักเอาอยู่นำ มาเอากลับบ้านก็ต้องเอาให้เขาค่ะ เฮาอีหวงไว้บ่ได้ เพราะว่าเฮาต้องการขายอยู่แล้ว คนที่มาซื้อกลับบ้าน บ่ได้โทรมาเป็นลูกค้าประจำที่เขาขาดตลาดแล้วเขามาเอา เฮาก็ต้องเอาให้เขาไป เขาก็ขายอยู่ เขาเปิดร้านขายอยู่ตลอดปี เฮาก็ต้องเฮ็ดป้อนให้เขาอยู่ตลอดปีจ้ะ มื้อนี้มาเอาด้ามไม้กวาดกับลูกสาว ลูกสาวเป็นมือกล้องให้เด้อค่ะ มื้อเนี้ย มีมือกล้องก็เลยได้ภาพงามๆ มาตัดซุเทื่อนั้นบ่มีไผถ่ายให้ ก็เลยบ่ได้ภาพไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม มื้อนี้ป้าหลนมีคนถือกล้องให้ก็เลยเดินได้ภาพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ตัดไม้หน้าแล้งก็ฮ้อนฮ้าย มันบ่มีใบไม้ ใบไม้แล้ว ใบไม้ร่วงโลน ใบไม้ร่วงโลนเบิด <laughs> ฮ้อนฮ้าย หาซอกหาแยงเบิ่ง กว่าอีได้แต่ละลำ ปานนั้นเฮาเอาไปตัดเป็นด้ามแล้ว บางเทื่อมันบ่สวย เฮาก็แกะเลือกถิ่มก็มี ป่าแห้งแล้ง จักหน่อยก็ไฟไหม้ป่าแห้งแล้ง มาเอาบ่ได้ ลำซื่อลำงามดี อันนี้งามดี ไปซอกเอาขี้เก่าเขา ตัดไปตัดมา มาพ้อต้นอันนั้นมันหยัง ต้นหยังเกาะ หน่ออีหลอก ขุดเอาหัวมันไปปลูกก่อนเด้อค่ะ เอาไปปลูกไว้บ้าน <laughs> ปีหน้าให้มันขึ้นได้กินได้แกงกินอยู่บ้าน บ่ต้องได้ไปหาในป่า <laughs> ป้าหลนขุดเอาหัวหน่ออีหลอกก่อน บ่รู้ว่าอีได้หัวมันบ่ได้ ลองขุดเบิ่งก่อนเด้อค่ะ <laughs> หน่ออีหลอกงามงาม บ่ได้เอาเสียมมานำติ เอามีดขุดเอา เอ๊ะ คันถ้าหัวขาดแล้วมันอีได้อีขึ้นบ่ฮือเนาะ หัวมันยาวปานหัวมันพุ้นแน่วะ ขุดตั้งเลิกก็บ่พ้อ บ่เห็นหัวเทื่อ <laughs> หน่อเขียวหอมงามดีแท้วะ
ไปเอาออก
<laughs> ขุดแล้วก็ขุด ขุดแล้วก็ขุด เทื่อหน้าเอาเสียมติดมานำก่อน เห็นหน่ออีหลอกได้ขุดเอาหัวไปปลูกไว้บ้าน ไปปลูกไว้ป่า อันบ่อนเฮาปลูกพุ้นนะ ไปปลูกไว้ไฮ่บ่อนปลูกต้นอันนี้พุ้นนะ ต้นไม้ฮวก พอดีเลยเนี่ย มันเป็นดินบักหินแห่ เป็นป่าไม้ฮวกแล้วดีจัง โอ้ จนสุดมีดแล้วก็ยังบ่ได้หัว หัวอยู่เลิกจัง เอาขุด ขุด ได้บ่น้อ ได้บ่น้อ <laughs> เอา ดึง โอ้ มันเป็นหน่ออยู่ในดินตั้งหลาย สมพอหัวมันเลิกนะ ขุด เป็นตาบ่น้อ เอา เอา ดึง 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 โอ้ บ่ได้แล้ว บ่เป็นตาจ้อย ขาด เสียเวลาตัดด้ามไม้กวาดซื่อๆ มัวแต่ขุดเอาหัวหน่ออีหลอกไปปลูกบ้าน บ่เป็นตาจ้อย ขาดจ้อย หัวขาด <laughs> หัวยาวให้เว้ย ปานนะหัวมัน โอ้ เลียกันยังเลียดำอันไม้ลำงามๆ อยู่ล่ะ ยังบ่เบิด งามงาม เอา ตัดได้แล้วก็ไป ตัดได้แล้วก็ลากไป ท่อนไปมัด เอาขึ้นรถ โอ้ย สะนี้แนวพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย หาเงินหาทองนะ ก็ยากเอาซะแนว แล้วเฮาก็มีความอดทนเอา